สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นม.1 ทุกคนนะคะก็พบกับคุณครูนะคะในการติวนะคะแนวข้อสอบหน่วยของพลังงานความร้อนนะคะใน part นี้ก็จะว่าด้วยเรื่องของปริมาณความร้อนที่ทำให้สารเปลี่ยนสถานะนะคะเป็นเรื่องของการคำนวณค่ะก่อนที่จะไปถึงเรื่องของการคำนวณนะคะคุณครูขอทบทวนนะคะจากแลบการทดลองเรื่องของการเปลี่ยนสถานะของน้ำนะคะ การเปลี่ยนสถานะของน้ำนั้นนะคะถ้านักเรียนเอาน้ำแข็งมาตั้งทิ้งไว้นะคะน้ำแข็งจะหลอมเหลวกลายเป็นน้ำนะคะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ค่ะจะให้นักเรียนดูว่านะคะเมื่อนะคะนักเรียนเอาน้ำแข็ง มานะคะตั้งทิ้งไว้น้ำแข็งก็เปลี่ยนสถานะกลายเป็นน้ำเราได้จะเรียกว่าน้ำแข็ง0องศาตรงนี้กลายเป็นน้ำ0องศาตรงนี้เราเรียกว่าการหลอมเหลวนะคะเรียกว่าการหลอมเหลวนะคะทีนี้หลังจากนั้นนะคะพอเราเพิ่มความร้อนให้กับน้ำเข้าไปอีกนะคะจากน้ำอุณหภูมิ0องศาเซลเซียสนะคะตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำที่มันเดือดนะคะเป็นน้ำที่มันเดือดอุณหภูมิก็จะอยู่ที่100องศาเซลเซียสตรงนี้เป็นการให้ความร้อนนะคะก็คือเพิ่มอุณหภูมิเข้าไปนะคะพอหลังจากนั้นนะคะเราต้มไปอีกนะคะให้ความร้อนไปเรื่อยๆที่น้ำมันเดือดน้ำก็เปลี่ยนสถานะกลายเป็นไอโดยที่อุณหภูมิคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงตรงนี้เราเรียกว่าการกลายเป็นไอนะคะนี่คือการเพิ่มอุณหภูมิที่ทำให้สารเปลี่ยนสถานะนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตเห็นว่านะคะเริ่มจากน้ำแข็งตัวนี้ค่ะขั้นที่1ตัวนี้น้ำแข็ง0องศานะคะตรงนี้อุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นนะคะกลายเป็นน้ำแข็ง0องศานะคะลบ30กลายเป็น0นะคะต่อไปจาก0น้ำ0องศากลายเป็นน้ำ100องศาตรงนี้คืออุณหภูมิเปลี่ยนแปลงนะคะจะเห็นว่าตรงที่มันหลอมเหลวตรงนี้ก็คือเปลี่ยนสถานะอุณหภูมิจะคงที่นะคะน้ำกลายเป็นไอนะคะอุณหภูมิคงที่ก็คือการกลายเป็นไอนะคะทีนี้เรามาดูนะคะขั้นที่2ก็คือการลดอุณหภูมินะคะทำให้สารเปลี่ยนสถานะนะคะจากไอน้ำนะคะเมื่อมันลอยขึ้นไปกระทบกับความเย็นนะคะก็จะเกิดการควบแน่นกลายเป็นการตัวเป็นหยดน้ำตรงนี้เราเรียกว่าเป็นการควบแน่นก็คือลดอุณหภูมิเจอความเย็นนะคะหลังจากนั้นนะคะน้ำเย็น100องศานะคะที่ตั้งทิ้งไว้ก็จะกลายเป็นน้ำ0องศาตรงนี้คือลดอุณหภูมิลูกศรก็จะชี้มานะคะพอน้ำ0องศานะคะเอาไปใส่ช่องฟิตในตู้เย็นกลายเป็นน้ำแข็ง0องศาตรงนี้เราเรียกว่าเป็นการแข็งตัวนะคะเพราะฉะนั้นให้เราสังเกตว่านะคะช่วงที่อุณหภูมิคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะเส้นตรงเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่การเปลี่ยนสถานะของสาร นะคะซึ่งจะไปในเรื่องของการคำนวณนะคะปริมาณความร้อนที่ทำให้สารเปลี่ยนสถานะนะคะ เมื่อน้ำได้รับพลังงานความร้อนนะคะก็คือทั้งดูดความร้อนและคายความร้อนจะเกิดการเปลี่ยนสถานะอะไรบ้างนะคะตรงนี้นะคะน้ำแข็งนะคะน้ำแข็งที่0องศา นะคะกลายเป็นน้ำที่0องศาเซลเซียส นะคะการเปลี่ยนสถานะจากน้ำเป็นน้ำแข็งที่0องศาเซลเซียสตรงนี้เราเรียกว่าการหลอมเหลว นะคะจากน้ำ0องศาเซลเซียสนะคะเมื่อได้รับความร้อนนะคะตรงนี้นะคะเมื่อได้รับความร้อนน้ำจะมีอุณหภูมิ เพิ่มขึ้นนะคะจนมันเดือด นะคะจนมันเดือดกลายเป็นน้ำอุณหภูมิ100องศาเซลเซียส แล้วก็เมื่อเราให้ความร้อนเข้าไปอีกนะคะกลายเป็นไอน้ำนะคะที่มีอุณหภูมิ100องศาเซลเซียสตรงนี้ เราเรียกว่าการกลายเป็นไอ นะคะการกลายเป็นไอ นะคะทีนี้อันนี้คือลูกศรข้างบนตัวนี้จะเป็นการอะไรคะเป็นการเพิ่มอุณหภูมิ นะคะเพื่อใช้ในการเปลี่ยนสถานะ นะคะแต่ถ้าเป็นลูกศรข้างล่างตรงนี้นะคะไอน้ำเจอความเย็นกลั่นตัวเป็นหยดน้ำตรงนี้ก็คือจะเป็นการลดอุณหภูมิเพื่อใช้ในการเปลี่ยนสถานะนะคะถ้าจากไอน้ำกลายเป็นน้ำตรงนี้นะคะเราเรียกว่าการควบแน่น เราเรียกว่าการควบแน่นนะคะ จากน้ำนะคะ อุณหภูมิ100องศากลายเป็นน้ำอุณหภูมิ0องศาตรงนี้ก็คือน้ำก็จะทำไมคะ สูญเสียความร้อน นะคะน้ำก็จะสูญเสียความร้อนกลายเป็นน้ำอุณหภูมิ0องศา นะคะ แล้วน้ำที่0องศาเซลเซียสเอาไปแช่ในช่องฟิตก็จะกลายเป็นน้ำแข็งนะคะเราจะเรียกว่าการแข็งตัว นะคะการแข็งตัวเพราะฉะนั้นเราสังเกตว่านะคะช่วงที่น้ำแข็งกลายเป็นน้ำ0องศาตรงนี้นะคะ อุณหภูมิคงที่ นะคะ T คงที่นะคะ ช่วงที่น้ำ0องศากลายเป็นน้ำ100องศาตรงนี้ก็คือ T เพิ่มขึ้นอุณหภูมินะคะจะเพิ่มขึ้น เพราะว่าเราให้ความร้อนใช่ไหมคะ น้ำ100องศากลายเป็นน้ำ100องศาตรงนี้ก็คืออุณหภูมิยังไงคะ อุณหภูมิคงที่ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละค่ะที่เราจะต้องไปเข้าในเรื่องของสูตรการคำนวณนะคะการเปลี่ยนสถานะของสารนะคะเรามาดูนะคะสูตรที่ใช้ในการคำนวณหาค่าพลังงานความร้อนค่ะสูตรที่1ถ้าน้ำเปลี่ยนสถานะโดยที่อุณหภูมิไม่เปลี่ยนเราจะใช้อยู่นะคะใช้สูตรว่า Q เท่ากับ ml นะคะเมื่อ Q คือค่าปริมาณความร้อนนะคะที่ได้รับหรือคายความร้อนคำว่าได้รับหรือคายความร้อนหมายความว่าถ้าเพิ่มอุณหภูมิเข้าไปก็คือรับความร้อนถ้าลดอุณหภูมิมาก็เป็นคายความร้อนนะคะส่วน M ค่ะคือค่ามวลของน้ำหน่วยเป็นกรัมนะคะ L ก็คือค่าความร้อนแฝงจำเพาะนะคะซึ่งถ้ามีอยู่2ค่านะคะอันแรกนะที่เรียนจำเมื่อกี้นะคะน้ำแข็ง0องศาเซลเซียส กลายเป็นน้ำ0องศาเซลเซียส นะคะความร้อนแฝงจำเพาะของการหลอมเหลวก็จะมีค่าเท่ากับ80แคลอรี่ต่อกรัมถ้าคำนวณตัวนี้เอา80ไปคูณเลยนะคะ ก็คือ m ก็คือมวลนะคะ L 80ไปคูณเลย ถ้าเป็นความร้อนแฝงจำเพาะของการกลายเป็นไอนะคะ จากน้ำนะคะ อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส นะคะ กลายเป็นไอน้ำนะคะ อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส ก็คืออุณหภูมิสูงนะคะ จะใช้ค่าความร้อนแฝงจำเพาะเท่ากับ 540 แคลอรี่ต่อกรัม เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าค่าความร้อนแฝงจำเพาะของการกลายเป็นไอนะคะ เราจะมีค่ามากกว่าของการหลอมเหลวเพราะว่าต้องใช้พลังงานความร้อน ต้องนำพลังงานความร้อนไปใช้มากนั่นเองนะคะ ต่อไปสูตรที่ 2 ค่ะ เมื่อน้ำเปลี่ยนสถานะนะคะ โดยที่อุณหภูมิเปลี่ยน นะคะ ใช้สูตรเหมือนเดิมค่ะ Q เท่ากับ mc delta T นะคะ เราจะเปลี่ยน delta T ตรงนี้คือเป็นอุณหภูมิที่มันเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ น้ำอุณหภูมิ 0 องศาเซลเซียส กลายเป็นน้ำเดือดอุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส เราก็จะใช้สูตร Q เท่ากับ mc delta T นะคะ โดย delta T ก็คือค่าอะไรคะ ค่าอุณหภูมิสุดท้ายคือ 100 องศาลบด้วย 0 องศานะคะ C ก็คือค่าความจุความร้อนจำเพาะของน้ำซึ่งจะเป็นค่าคงตัวนะคะ มีค่าเท่ากับ 1 แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียส แต่ถ้าเป็นค่าความจุความร้อนจำเพาะของสารอื่นนะคะ ที่อยู่ในสถานะของแข็ง ก็จะมีค่าแตกต่างจากนี้ ซึ่งเวลาคำนวณคุณครูก็จะให้สูตรนักเรียนนะคะ ให้ค่าของ C กำหนดมาให้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ delta T ก็คือ 100 องศา C นะคะทีนี้เราใช้ 2 สูตรนี้นะคะในการคำนวณทีนี้มาดูตัวอย่างที่ 1 ค่ะ น้ำแข็งมวล 50 กรัมนะคะ ที่ 0 องศาเซลเซียสทำให้เป็นน้ำเย็นจะใช้พลังงานกี่แคลอรี่ นักเรียนก็ต้องเขียนนะคะ น้ำแข็งตรงนี้นะคะมีมวล 50 กรัมนะคะ M คือ 50 นะคะ อุณหภูมิของน้ำแข็งคือเท่าไหร่คะ คือ 0 องศาเซลเซียสนะคะทำให้เป็นน้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นก็คือมวลคงเดิมค่ะนะคะ อุณหภูมิก็คือ 0 องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้นตรงนี้เราดูว่าค่าของ T นะคะ ค่าของ T คงที่นะคะ T คงที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ เราก็จะใช้สูตรอะไรคะ ใช้สูตร Q เท่ากับ ml นะคะ เมื่อ m คือมวลของน้ำนะคะ 50 กรัมค่ะ L ก็คือค่าความร้อนแฝงจำเพาะของการหลอมเหลวนะคะเท่ากับ 80 นะคะ 50 คูณ 80 ก็เท่ากับ 0 2 ตัว 8 5 40 นะคะ 4,000 แคลอรี่ นะคะ เพราะฉะนั้นน้ำแข็งมวล 50 กรัมนะคะ ที่ 0 องศาเซลเซียส ถ้าจะทำให้เป็นน้ำเย็นนะคะ ต้องใช้พลังงานนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ พลังงานถึง 4,000 แคลอรี่นะคะ ข้อ 1 ก็ยังไปตามสูตรอยู่นะคะ ต้องใช้พลังงานเท่ากับ 4,000 แคลอรี่ นะคะนี่คือข้อ1นะคะต่อไปข้อ2ค่ะถ้าต้องการทำให้น้ำนะคะมวล 1,000 กรัมนะคะ M เท่ากับ 1,000 นะคะมีอุณหภูมินะคะอุณหภูมิเปลี่ยนจาก 25 องศา เป็น 75 องศาต้องใช้ปริมาณความร้อนกี่แคลอรี่เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะมวลคงเดิมค่ะ T จาก 25 เป็น 75 นะคะก็แสดงว่า T อะไรคะ T เปลี่ยนไหมคะ T เปลี่ยนไม่คงที่พอ T เปลี่ยนไม่คงที่เราก็จะใช้สูตร Q เท่ากับ mc delta T ค่ะ นะคะ M คือ 1,000 กรัมนะคะมวลของน้ำนะคะ C นะคะความร้อน ความจุความร้อนเฉพาะของน้ำนะคะคือ 1 แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียสส่วน delta T ก็คือ อุณหภูมิสุดท้ายนะคะ 75 ลบอุณหภูมิเริ่มต้นคือ 25 นะคะก็จะเท่ากับ 1,000 นะคะคูณด้วย 75 ลบ 25 ก็เหลือ 50 นะคะ 5 ตามด้วย 0 4 ตัว นะคะเท่ากับ 50,000 แคลอรี่ นะคะเพราะฉะนั้น จะต้อง ใช้ ปริมาณ ความร้อน นะคะเท่ากับ 50,000 แคลอรี่นะคะนี่คือตัวอย่างที่2นะคะนักเรียนเปิดดูในแบบฝึกประกอบไปด้วยนะคะต่อไปมาดูตัวอย่างที่3นะคะน้ำมวล300 กรัมค่ะ ที่0 องศาเซลเซียสทำให้เป็นน้ำที่อุณหภูมิ 70 องศาเซลเซียสต้องใช้พลังงานกี่แคลอรี่ตรงนี้นะคะก็คือมวลของน้ำค่ะ มวลของน้ำคือ300นะคะอุณหภูมิคือ0ค่ะ กลายเป็นน้ำนะคะมวล300เหมือนเดิมนะคะแต่อุณหภูมิเพิ่มขึ้นเป็น70นะคะ T เท่ากับ70เพราะฉะนั้นตรงนี้ T เปลี่ยนไหมคะค่าของอุณหภูมิเปลี่ยนถ้าค่าของอุณหภูมิเปลี่ยนเราก็จะใช้สูตรอะไรคะ ใช้สูตร Q เท่ากับ mc delta T ค่ะ นะคะ mc delta T M คือ300นะคะ C ความจุความร้อนเฉพาะของน้ำนะคะ delta T ก็คือ70ลบด้วย0นะคะเท่ากับ300คูณด้วย70นะคะ7 3 21ตามด้วย0 3ตัว นะคะ เพราะฉะนั้น ต้องใช้ นะคะต้องใช้พลังงาน นะคะ 21,000 แคลอรี่ นะคะนี่คือสำหรับตัวอย่างที่3นะคะต่อไปตัวอย่างที่4นะคะน้ำแข็งมวล20 กรัมค่ะ มวล20 กรัมที่0องศาเซลเซียสทำให้กลายเป็นน้ำที่อุณหภูมิ50องศาเซลเซียสแต่ต้องใช้พลังงานกี่แคลอรี่นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูนะคะว่าน้ำแข็งมวล20 กรัมนะคะ น้ำแข็งนะคะก็คือมวล20 กรัม อุณหภูมิของน้ำแข็งก็คือ0องศา นะคะก่อนที่จะกลายเป็นน้ำที่อุณหภูมิ50องศาน้ำแข็งก็ต้องเปลี่ยนสถานะกลายเป็นอะไรคะกลายเป็นน้ำเย็นก่อนนะคะอุณหภูมิของน้ำเย็นก็คือ0องศา นะคะนี่คือขั้นที่1นะคะอันนี้คือ Q1 ต่อไป Q2 จากน้ำเย็น0องศานะคะกลายเป็นน้ำนะคะ T เท่ากับ50องศา นักเรียนต้องเขียนทีละขั้นอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่2ขั้นนะคะขั้นที่1อุณหภูมิคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงเราก็จะใช้สูตรอะไรคะใช้สูตร Q เท่ากับ mL นะคะส่วนขั้นที่2อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงค่ะจาก0เป็น50ก็จะใช้สูตร Q เท่ากับ mc delta T นะคะเรามาดูนะคะขั้นที่1ขั้นที่1ก่อนนะคะ ก็ใช้สูตร Q เท่ากับ mL นะคะ M คือ20ค่ะ นะคะ L ก็คือค่าความร้อนแฝงจำเพาะของการหลอมเหลวก็คือเท่ากับ80แคลอรี่ต่อกรัมนะคะ ก็เท่ากับ8 2 16นะคะ0 2ตัวนะคะ 1,600 แคลอรี่นะคะต่อไปขั้นที่2ค่ะ นะคะ Q2 อุณหภูมิเปลี่ยนนะคะ Q เท่ากับ mc delta T นะคะ M คือ20นะคะ C คือ1 delta T อุณหภูมินะคะจาก0เป็น50ก็คือ50ลบด้วย0ก็จะเท่ากับ20คูณ50 52เป็น10 0 2ตัว นะคะเพราะฉะนั้น จะต้องใช้พลังงาน นะคะจะต้องใช้พลังงานก็คือตั้งแต่แรกเลยนะคะก็คือเท่ากับ Q1 บวกด้วย Q2 Q1 คือ 1,600 นะคะ Q2 คือ 1,000 นะคะ ก็จะได้เป็น 2,600 แคลอรี่นะคะเพราะฉะนั้น นะคะตั้งแต่น้ำแข็งมวล 20 กรัมนะคะ ที่อุณหภูมิ0องศาเซลเซียสกลายเป็นน้ำที่อุณหภูมิ50องศาเซลเซียสนะคะจะต้องใช้พลังงานถึง 2,600 แคลอรี่ นะคะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างที่4นะคะทีนี้ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่5กันต่อนะคะ ในตัวอย่างที่5นะคะเราเรียนดูตัวอย่างที่5นะคะจุดถามว่าน้ำแข็งมวล20 กรัมที่0องศานะคะ M ของน้ำแข็งคือ20นะคะ T คือ0องศาทำให้กลายเป็นไอนะคะหมายความว่าการที่เราจะทำให้น้ำแข็งเนี่ยเปลี่ยนสถานะเป็นลำดับขั้นไปถึงไอนะคะจะต้องมีกี่ขั้นนะคะนักเรียนมาดูนะน้ำแข็งนะคะมวล20 กรัมอุณหภูมิ0องศานะคะจะต้องทำให้เป็นน้ำก่อนนะคะอุณหภูมิน้ำเย็นนะคะอุณหภูมิ0องศา นะคะพอจากน้ำเย็นนะคะ0องศากลายเป็นน้ำเดือดนะคะน้ำเดือดก็คืออุณหภูมิ100องศา จากน้ำเดือดกลายเป็นไอนะคะอุณหภูมิก็100องศาใช่ไหมคะถามว่าจะต้องใช้พลังงานทั้งหมดกี่แคลอรี่นะคะก็จะมีการหาอยู่นะคะ3ขั้นขั้นที่1 Q1 ขั้นที่2 Q2 ขั้นที่3คือ Q3 นะคะทีนี้เรามาดูนะคะในแต่ละขั้น นะคะ ทีนี้มาดู Q1 ค่ะ Q1 นะคะอุณหภูมิคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงตรงนี้ใช้สูตร Q เท่ากับอะไรคะ ml นะคะ Q1 เท่ากับ ml นะคะ M คือ 20 ค่ะ L ก็คือความร้อน ความจุความร้อนของการหลอมเหลวนะคะความร้อนแฝงของการหลอมเหลวมีค่าเท่ากับ80แคลอรี่ต่อกรัมนะคะก็จะมีค่าเท่ากับ20คูณ80นะคะ20คูณ80ก็คือ82 16 0 2ตัวนะคะ 1,600 แคลอรี่ นะคะนั่นคือ Q1 นะคะต่อไป Q2 ค่ะ นะคะ Q2 ตรงนี้นักเรียนดูนะคะอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงค่ะนะคะจาก0องศาเซลเซียสเป็น100องศาเซลเซียสก็ใช้สูตร Q เท่ากับ mc delta T นะคะ Q2 เท่ากับ mc delta T นะคะ M คือเหมือนเดิมค่ะ20 C ความจุความร้อนจำเพาะของน้ำนะคะ delta T ก็คือ100นะคะ100ลบด้วย0นะคะ delta T ตรงนี้ก็คือ100ลบด้วย0ก็จะมีค่าเท่ากับ20คูณ 100นะคะ2ตามด้วย0 4ตัวนะคะเท่ากับ 2,000 แคลอรี่ นะคะต่อไปขั้นที่3ค่ะจากน้ำเดือด100องศาเซลเซียสนะคะกลายเป็นไอน้ำ100องศาเซลเซียสก็คืออุณหภูมิคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะใช้สูตร Q เท่ากับ ml ค่ะเพราะฉะนั้น Q3 จะเท่ากับ ml นะคะ m คือ100นะคะ L ก็คือ ความร้อนแฝงจำเพาะของการกลายเป็นไอนะคะ540แคลอรี่ต่อกรัมนะคะก็คือ เท่าไหร่คะ โอ้ย20กรัมโทษนะคะมวลของน้ำ20กรัม นะคะ มวลของน้ำนะคะ มวลของน้ำ M นะคะ M คือ20นะคะ2 4เป็น8 2 5เป็น10ตามด้วย0 2ตัวนะคะ 10,800 แคลอรี่ เพราะฉะนั้นนะคะต้องใช้พลังงานทั้งหมดเท่าไหร่คะ ต้องใช้พลังงาน เท่ากับ Q1 บวก Q2 บวก Q3 ตั้งแต่น้ำแข็งจนกลายเป็นไอเลยค่ะนะคะ Q1 คือ 1,600 Q2 คือ 2,000 นะคะ Q3 คือ 10,800 นะคะก็จะเท่ากับ 0 2 ตัวนะคะ8บวก6 14เป็น4ทด1นะคะ0 0บวก2 2บวก1เป็น3ทด นะคะ ตรงนี้นะคะ2บวก1เป็น3ทด1เป็น4นะคะแล้วตอนนี้ก็คือ1เท่ากับ 14,400 แคลอรี่นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้พลังงานความร้อนทั้งหมด 14,400 แคลอรี่นะคะนี่คือตัวอย่างที่5นะคะต่อไปมาดูตัวอย่างที่6ค่ะ ต้องให้ปริมาณความร้อนแก่น้ำกี่แคลอรี่เพื่อให้น้ำที่มีมวล100 กรัมมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นจาก 20 องศาเซลเซียสเป็น 50 องศาเซลเซียสก็คือมวลของน้ำนะคะก็คือ100 กรัมค่ะ นะคะอุณหภูมินะคะจากเดิม 20 นะคะกลายเป็นเท่าไหร่คะ กลายเป็น 50 นะคะเพราะฉะนั้นอุณหภูมิเปลี่ยนตรงนี้นะคะก็คือ T เปลี่ยน T เปลี่ยนเราก็จะใช้สูตรอะไรคะ ใช้สูตร Q นะคะ Q เท่ากับ mc delta T นะคะ M ก็คือมวลของน้ำนะคะ C ความจุความร้อนจำเพาะของน้ำ delta T ก็คือ จาก 20 เป็น 50 ก็คือ 50 ลบด้วย 20 นะคะ 50 ลบ 20 ก็จะเท่ากับ 100 คูณ 30 เท่ากับ 3,000 แคลอรี่ นะคะ เพราะฉะนั้นปริมาณความร้อนที่ต้องให้แก่น้ำนะคะ ปริมาณ ความร้อน ที่ต้อง ให้ แก่น้ำ นะคะจะเท่ากับ 3,000 แคลอรี่นะคะสำหรับตัวอย่างนะคะของการคำนวณหาค่าพลังงานความร้อนที่ทำให้สารเปลี่ยนสถานะนะคะ มีอยู่ 6 ข้อ 6 ตัวอย่างตรงนี้นะคะ คุณครูก็ฝากนักเรียนไปดูนะคะ ประกอบในคลิปแบบฝึกนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนะคะ เรื่องของการคำนวณหาค่าพลังงานความร้อนของครูนะคะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ